ท่านผู้ชมครับงานใหญ่ระดับประเทศที่หลายคนรอคอยเมื่อถึงสิ้นปีนั่นคืองานทาครับหรือว่า Thailand Halal Assembly จัดมาแล้ว 6 ครั้งครับ ครั้งนี้จะแตกต่างจากทุกครั้งเป็นครั้งที่ 7 ซึ่งความแตกต่างที่จะเกิดขึ้นนั้นก็คือ การนำเอางานทั้งหมดนั้นไปใส่ไว้ในโลกความจริงเสมือนหรือว่า virtual นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผู้ที่จะให้ข้อมูลรายละเอียดที่อยากจะเชิญชวนท่านมาร่วมงานกัน ก็คือท่านรองศาสตราจารย์ ดร.ปกรณ์ ปรียากรผู้อำนวยการ สถาบันฮาลาลประเทศไทยนะครับเชิญอาจารย์ได้พูดถึงงานครั้งนี้หน่อยครับว่ามันมีความสำคัญความแตกต่างตรงนี้มันเป็นโอกาสยังไงที่จะเกิดขึ้นปรากฏการณ์ใหม่ของงานครั้งนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับงานที่เราเรียกกันว่า Thailand Halal Assembly เป็นงานที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ เราถูกบันทึกว่างานนี้เป็นหมุดหมายสำคัญ ของวงการฮาลาลโลก เราเริ่มงานประเภทนี้เมื่อปี
ครับ
2014 นะครับ ทำเรื่อยมาในรูปลักษณ์แบบเดิมๆ ก็คือ จัดงานประชุมสัมมนา แล้วก็ มีเรื่องของ Expo ในฮอลล์ขนาดใหญ่นะ เราก็ใช้เงินจำนวนมาก พอโควิดมาเนี่ยเราก็คิดว่าคงไม่ได้จัดงานนี้แล้ว แต่ว่าช่วงเวลาที่เรากำลัง คิดไม่ออกเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เข้ามาทดแทนก็คือ การติดต่อระหว่างผู้คนไม่ได้จางหายไป แม้แต่ชีวิตธรรมดาของพวกเราก็ติดต่อกันด้วยการที่ว่า ทำงานจากที่บ้านนะ work from home นะครับ อะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยอะไรที่เราทำไม่เป็น ปรากฏว่าเรามาทำเป็น
ครับ
กันเกือบจะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม งานปีนี้ของ Thailand Halal Assembly ถูกบันทึกว่าเป็นงานที่ อาจจะจัด เสมือนจริงแต่ที่จริงจัดจริงๆนะครับแต่ใช้วิธีการที่เรียกกันว่า virtual เนี่ยมันมีคำว่าทำให้สิ่งที่เป็นจริง ยังคงอยู่แต่ว่ามันเป็นเสมือนจริง ก็คือผู้คนได้เห็นซึ่งกันและกัน แต่การลงทุนมันลดลงมาก นะครับลดลงมาก ขนาดพื้นที่เล็กลง แต่เนื้อหาก็ไม่ได้แตกต่างออกไป นะครับในทางกลับกันคนที่จะต้องมาและต้องใช้เวลามาก ก็ใช้เวลาน้อยลงนะครับแล้วอยู่ที่บ้านไม่ต้องจากบ้านมา ค่าใช้จ่ายต่างๆของต้นทางเขาก็ ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ งานที่จัดประเภทนี้ แต่เราก็มีวิธีการในการจัดที่ไม่ทำให้ถึงขนาดว่า ไม่มีการจัดอะไรซะเลยนะครับโดยเทคนิคและเทคโนโลยีของการ ถ่ายทอด ทางไกลเนี่ย มันทำให้ เราอยู่เสมือนว่ายังคงอยู่ในงานแบบเดิม นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจัดงานนี้ก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะ มันน่าจะต้องมีชื่ออะไรสักอย่างนะที่มันจะทำให้เกิดภาพของความเป็นจริงก็คือเราใช้คำว่า sphere คำว่า sphere เนี่ยมันหมายถึง ตัว สภาพแวดล้อมของการทำงานทั้งหลาย ที่ เราจำเป็นต้องคำนึงถึงนะครับในสภาพแวดล้อมเหล่านี้เนี่ย ฮาลาลพยายามที่จะต้องปรับตัวในเรื่องใดบ้าง นะฮะ ความโดดเด่นของงาน Thailand Halal Assembly ในฐานะที่ผมกับอาจารย์วินัยเนี่ยเป็นคนที่พยายามจะทำงานเรื่องนี้ร่วมกันและเรา ขายความคิดไปทั่วโลกก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ ตั้งใจจะทำงานประเภทนี้ ให้ดีที่สุดนะครับตอนที่เราจัดแบบเต็มรูปแบบเราก็จัดดีที่สุด และเมื่อจัดเป็นเสมือนจริงเนี่ยหรือความจริงที่เสมือนเนี่ยนะแล้วแต่คุณจะใช้คำอะไรตอนเราจัดในเสมือนจริงแต่ผลที่ออกมาก็คือเป็น ความจริงที่เสมือนนะฮะคือเราไม่ได้สัมผัสกันจริงๆแต่ว่า ด้วยเทคนิคเทคโนโลยีต่างๆและการจัดสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยจะทำให้ ความรู้สึกของผู้คนเนี่ยเหมือนอยู่ด้วยกันนะครับ การจัดงานเราจะอาจจะแบ่งช่วงเวลา ยาวขึ้น นะครับ ก็คือในช่วงแรกที่เริ่มต้น ในวันที่ 22-23 ธันวาคมเนี่ย เราเริ่มต้นด้วยงานทางด้าน วิทยาศาสตร์ฮาลาลและเทคโนโลยี ที่เกี่ยวเนื่องโดยดึงเอาบรรดานักวิชาการที่ เป็น บรรดากัลยาณมิตรเป็นพี่น้องของพวกเราเนี่ยนะครับ เข้ามามีส่วนสำคัญจากประเทศของเขาเลย แต่เข้ามาเหมือนอยู่ในประเทศเรา นะครับซึ่งก็ท้าทายนะเพราะว่าการผลิต ก็จำเป็นต้องทำด้วยความ เป็น world class ทีเดียวในลักษณะนี้ เพราะเราก็มี paper ต่างๆซึ่งเรียกว่าเป็น virtual conference คือการประชุมสัมมนาโดยผ่าน การเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้ ผู้ รับฟังเนี่ยเหมือนกับว่าได้ไปอยู่ในงานนั้นจริงๆพวกเราเคยเห็นใน การจัดรายการโทรทัศน์ยุคใหม่เห็นไหมฮะที่เขาทำให้ เหมือนกับว่าเราพูดถึงรถไฟมันก็มีรถไฟมาวิ่ง
ครับ
ใช่ไหมเราพูดถึงก้อนเมฆมันก็เราจับก้อนเมฆเลยจริงๆนะครับและลักษณะเหล่านี้มันเป็น ความสามารถของคนที่ใช้ภูมิปัญญาและเราก็ใช้ตัวเทคโนโลยีนั้น ให้มันเป็นประโยชน์อย่าปล่อยให้มันเนี่ยมา disrupt เรา
ครับ
แต่เราใช้ประโยชน์จากมันให้ได้2 วันแรกนี่ก็จะมี paper ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณสัก12-13 paper แต่เป็น paper ที่มันถูก คัดสรรมากจริงๆเมื่อกี้นี้ คุยกันก่อนเข้ามาในรายการเนี่ยก็บอกว่า โดยเฉพาะในวันที่ 23 เนี่ย ช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็น คนที่มีบทบาทสำคัญ ในวงการฮาลาลทั้งในซีกโลก บ้านเราและก็ในซีกโลก ในตะวันออกกลาง ในกลุ่มประเทศของ OIC แล้วก็ไกลไปจนถึง ใน ยุโรปและในสหรัฐอเมริกานะครับที่ผมจำได้ดีเพราะเมื่อกี้โทรไปเช็คก็บอกว่าผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนั้นซึ่งเป็นวันปิดการสัมมนาช่วงแรกนะครับ แต่ Thailand Halal Assembly ไม่จบลงในเดือนนี้เหมือนกับที่เคยจบนะครับเราไปต่ออีก ในอีก2ช่วงด้วยกันก็คือในช่วงเดือน กุมภาพันธ์แล้วเรื่องสุดท้ายก็คือ ในช่วงเดือนพฤษภาคมซึ่งเดิมตั้งใจจะจัดเมษายนแต่ว่า เป็นช่วงเดือนรอมฎอน
ครับ
นะครับ ในช่วงสุดท้ายนั้นเนี่ยก็เป็นงานสำคัญที่ ประเทศไทยมีชื่อเสียงก็คือ ประเทศไทยกลายเป็นที่ประชุมสำคัญ ของการหาข้อยุติข้อตกลง ในเรื่องของมาตรฐานฮาลาลกับ แนวทางและวิธีการในการตรวจรับรองฮาลาลที่ มีความก้าวหน้าไปสู่ อุตสาหกรรมหรือว่าเกษตรกรรม หรือว่าเรื่องการบริการในรูปแบบใหม่ๆนะครับซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็ เราจะเชิญบรรดา คณะบุคคลที่ทำงานทางด้านมาตรฐานฮาลาลในประเทศต่างๆแล้ว บรรดาองค์กรตรวจรับรองที่ได้รับการยอมรับ ที่สำคัญในประเทศต่างๆนะครับซึ่งก็จะเป็นการประชุมครั้งใหญ่ การประชุมในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ผมอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงเพราะได้รับการมอบหมายให้เตรียมงานด้านนี้นะครับ เราใช้ชื่อว่า The Seven International Halal Standards and Certification Convention เวลาเราใช้คำว่า Convention เนี่ย มันต่างจาก Conference นะ Conference เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ สัมมนาวิชาการ
ครับ
แต่ Convention เนี่ยเป็นเรื่องการประชุมเพื่อหาข้อ ตกลงที่สำคัญ นะครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมแต่ว่า เวลาประเทศทั้งหลายเขา มีข้อขัดแย้งกันในเรื่องของวิธีคิดในเรื่องของวิธีการทำงานคือหลักคิดเหมือนกันก็คือความเป็นมุสลิมแต่ว่า ในข้อปลีกย่อยต่างๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยก็หาข้อยุติในบ้านของแต่ละประเทศไม่ได้ แต่พอมาถึงประเทศบ้านเราเนี่ยมันกลายเป็นว่า เขาอาจจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยทั้งที่เป็นประเทศที่มีมุสลิมจำนวน ไม่มาก แต่กลับเข้มแข็งเอาจริงเอาจังเขาก็เลยบอกว่า
ครับ
ถ้าจะไปหาข้อยุติในเรื่องของมาตรฐานก็ดี วิธีการในการตรวจรับรองก็ตามเนี่ยคุยกันที่ประเทศไทยดีกว่า
แสดงว่าบรรยากาศบ้านเราได้
บรรยากาศบ้านเราได้ก็คือบรรยากาศบ้านเราเนี่ยเราต้องพูดว่า
ครับ
ผมพูดด้วยความภาคภูมิใจเสมอผมเป็นมุสลิมที่เกิดในประเทศไทย ผมเป็นคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
นะครับและผมก็ ทำหน้าที่ ในการที่จะ ชี้ให้เห็นว่าทำไมประเทศไทย จึงอยู่ได้อย่างสมานฉันท์อยู่ได้ด้วยความเป็น พหุสังคมพหุวัฒนธรรม และไม่เคยมีความแตกแยกในเรื่องศาสนา นะครับไอ้ความแตกแยกเรื่องสังคมการเมืองเศรษฐกิจอันนั้นเป็นเรื่องปกติของการดำเนินชีวิตแต่ว่า ท้ายสุดมันก็หาบรรทัดฐานในเรื่องของ มาตรฐานฮาลาลก็ดีกระบวนการตรวจรับรองฮาลาลก็ตาม ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ ตั้งแต่ทำงานมานะไม่เคยคิดว่า มันจะมาถึงจุดนี้ได้นะเราจัดเมื่อปี
ครับ
2014 เนี่ย อาจจะเรียกว่ากระท่อนกระแท่นเต็มทีเราไม่เคยมีความมั่นใจจะทำได้ แต่ การที่เราประเทศนี้ให้โอกาส ปี 2014 นายกรัฐมนตรีมาเปิดงานและหลังจากนั้นก็มีระดับรัฐมนตรีต่างๆใช่ไหมครับ อย่างในกรณีครั้งนี้เราเปิดงาน ธันวาก็อาจจะเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรนะหรือผู้แทนก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับหมายนัดของแต่ละท่านนะครับ แต่ว่า ทุกกระทรวงทบวงกรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานที่ผมทำมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนี่นะครับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ เป็นกระทรวงที่เอื้อต่อการทำงานในเรื่องนี้มาก
ครับ
รวมทั้งกระทรวงพาณิชย์ ในกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เพราะเราเองก็ไปทำงานร่วมกันในส่วนต่างๆเหล่านั้น แต่ว่า คนที่เป็นบิ๊กเนมเนี่ย ที่สำคัญหนึ่งที่เป็นเหมือนกับกลายเป็นญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดของผมเนี่ยนะครับก็คือ เลขาธิการสถาบันมาตรฐานและมาตรวิทยา ของประเทศอิสลาม ใช้ชื่อในภาษาอังกฤษว่า The Standards and Metrology Institute for Islamic Countries ซึ่งมีสำนักงานเลขาธิการอยู่ที่ อิสตันบูลนะในตุรกีกับประธาน ของกรรมการบริหารเนี่ยอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย นะครับ แล้วทั้งสองท่านนี้ก็เป็นผู้อาวุโสใน แวดวงของประชาคมโลกมุสลิม เขาให้เกียรติกับงานนี้ด้วยครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นวาระงานที่ ไม่อยากให้พวกเรา พลาดในการที่จะติดตามเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีอย่ากังวลว่าการประชุมเนี่ยเป็นการประชุมโดยใช้ภาษา อังกฤษนะฮะแต่ว่า จะมีวิธีการที่จะทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยเข้าใจด้วยการมีเท็กซ์ภาษาไทยนะที่จะทำให้ทั้งหลายสามารถติดตามได้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นโอกาสแล้วนะครับสำหรับการเข้ามามีส่วนร่วมกับงาน Thailand Halal Assembly ครั้งนี้นะครับท่านสามารถติดตามรายละเอียดได้ จาก Facebook Page ที่ขึ้นอยู่นี้จะมีความเคลื่อนไหวทั้งก่อนงานวันงาน หรือว่าส่วนใดที่ท่านอยากจะเข้าไปศึกษาเวทีใหญ่ที่เขาระดมการพูดคุยของคนทั่วโลกที่มีจุดเป้าหมายเดียวกันก็คือเรื่องของการพัฒนาเรื่องของฮาลาลไทย หรือว่าฮาลาลโลกนะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับที่ได้กรุณามาให้ข้อมูลครับ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ
ครับลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์